เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
ขอกล่าวประวัติส่วนตัวโดยสังเขปของครูสมภารนะคะ ครูสมภาร สมดวงหรือครูตุ๊ เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2507 อายุ 60 ปี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแมด 1 ประวัติทางการศึกษา จบระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต ปฐมวัยศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี การเข้ารับราชการ ครูตุ๊เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2554 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหาดทรายคูน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแมด ซึ่งรวมอายุราชการ 12 ปี 10 เดือนค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้า ใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด คำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร